ที่อาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพ ภาวะผู้นำเยาวชนสร้างชาติ รุ่นที่ สิบสาม โดยมีดรวิบูลย์เป็นสุขรองอธิการบดีกล่าวต้อนรับผู้เข้ารับการอบรม สำหรับโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพภาวะผู้นำเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่ สิบสาม จัดขึ้นเพื่อวางรากฐานแนวคิดความรู้ค่านิยม ความเข้าใจในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าให้กับเยาวชนให้เป็นคนดี ปลูกจิตสำนึกการอยู่อย่างพอเพียง มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเอง ต่อสังคม และเพื่อสร้างเครือข่ายเยาวชนเก่งกล้ามีความเข้มแข็ง ในการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสถานศึกษาและสังคมไทย โดยมีนักเรียนนักศึกษาคุณครูที่ปรึกษาชมรม ผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆ เข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก
วิทยาลัย มหาวิทยาลัย สู่พิธีเปิดโครงการอบรมพัฒนา
ท่านผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีผู้อำนวยการส่งเสริมศาสนาศิลปะ
พัฒนาชุมชนสังคมให้เกิด
ครับผมแล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับถ้ากล้าชูกำปั้นแล้วชูตรงไปข้างหน้านะครับ เยาวชนสร้างชาติรุ่น สิบสาม จังหวัดอุดร